It's been so long, long that I haven't seen your face. I'm trying to be strong, strong, but the strength I have is washing away. It won't be long, long before I get you by my side and just hold you, squeeze you, squeeze you till.
Okay, hello everyone. Welcome to English class with Teacher B. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับ นักเรียนก็มาพบกับการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเมื่อคาบที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่อง adverb of frequency ไปนะครับนักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมทำงานมาส่งแล้วก็โพสต์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ ในโพสต์เลยนะครับอ่ะสำหรับในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องง่ายๆ basic basic แล้วก็เบาสมองมากๆสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้ เรามาดูกันดีกว่านะครับ Let's see what we are going to study. Go. We are going to uh, review your background knowledge starter sixteenนะครับเป็นหัวข้อ uh, starter หัวข้อที่ สิบหก นะครับ มาดูกัน เรื่องนี้อ่า question words question words แปลว่าคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเกี่ยวกับคำถามนี่แหละ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะครับอ่าให้นักเรียน bring out your notebook ขึ้นมานะครับ หยิบสมุดของตัวเองขึ้นมาเลย จากนั้นจดตรงนี้ลงไปนะครับ จดลงไป question words นะครับ ที่แปลว่าคำถาม อ่ะ ไป let's go. นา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  Question words, question words, question words. โอเค โอเค คราวนี้นะครับเราจะมาดูคำศัพท์กันนะครับ ทีละหนึ่งตัวเลย ไป let's go. The first word, who. Who, W H O, who นะครับ who แปลว่าใคร ตัวอย่างประโยคในการถามนะครับ เช่น Who is she? Who is she? เธอคนนี้คือใครอ่ะ Who is she? นะครับ <laughs> อ่ะให้เวลานักเรียนจดคำนี้ลงไปในสมุดของตัวเองนะครับten second ก็พอแล้วคำสั้นๆ who แปลว่าใคร ไป W H O เรียนภาษาอังกฤษไงไม่ให้น่าเบื่อไป โอเคนะครับคำแรกจบไปแล้วนะครับ เรามาดูคำที่สองของเรากันเลยดีกว่า คำนี้ง่ายๆครับ when anyone listen and repeat after me when when นะครับ when นะครับ แปลว่าเมื่อไหร่นะครับ เช่น เราถามว่า when uh, when do you wake up คุณตื่นนอนเมื่อไหร่นะครับ จะเป็นการถามเวลานะครับ when จะเป็นการถามเวลา ส่วน who จะเป็นการถามว่าคนนี้คือใครนะครับ ส่วน when คำที่สองจะเป็นการถามเวลาว่าเมื่อไหร่ หรือว่าระยะวันวันที่ปีอะไรประมาณนี้นะครับ เช่น when uh, when did you go to Japan when did you go to Japan เมื่อไหร่กันที่คุณไปเจแปนมานะครับอ่ะให้ในการจดคำนี้ลงไปนะครับ ten second เหมือนเดิมเลยคำว่า when แปลว่าเมื่อไหร่ไป โอเค โอเค นะครับคำที่สองจบไปนะครับ มาต่อไปคำที่สามของเรานะครับ Listen and repeat after me. How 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 แปลว่าอย่างไรนะครับ เช่น how are you คุณเป็นอย่างไรบ้าง How are you นั่นเองนะครับ อ่ะ ให้เรียนจดคำนี้ลงไปเหมือนเดิม ten second นะครับ สิบ วินาที จะเป็นการถามว่าอย่างไร คุณเป็นอย่างไรนะครับ ประมาณนี้ หรือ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 เราสามารถถามว่า how was your flight แปลว่าเที่ยวบินของคุณเป็นยังไงบ้าง How was your flight ไป
Been so long
That's so long
that I haven't seen your face.
that I haven't seen you see โอเค ประมาณนี้นะครับ ไปละคำที่สี่สมองสมองครูบีไปมาแล้ว คือคำว่า where นะครับ where แปลว่าที่ไหนนะครับ เป็นการถามเรื่องของสถานที่นะครับ เช่นถ้าเราจะถามว่าบ้านของคนคนนี้ บ้านของคุณอยู่ที่ไหน เราถามว่าไง Where do you live นะครับอ่ะไม่ใช่ like Where do you live นะครับ คุณอยู่ที่ไหนนะครับอ่ะให้เรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ Let's write down it into your notebook นะครับ for ten seconds Bye let's go let's go
Trying to be strong, strong, but the strength I have is washing away.
ดีเจต่ายรีมิก
Won't be long Before I get you by my side and just hold you, tease you, squeeze you till one thing on my mind.
โอเค โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ Let's move to the next word. Let's go. Phew. ต่อไปนะครับคือคำว่า why นะครับ W H Y why why แปลว่าทำไมนะครับ why แปลว่าทำไม เช่น เป็นการถามเหตุผล ถามหาเหตุผลนะครับ ถามหาเหตุผล เช่นอืมทำไมคุณถึงทำแบบนั้นล่ะ Why do you Why do you do that? อย่างเช่นเพื่อนเราเตะหมา เออ ไอ้บลูเตะหมา เราถามมันว่า Why do you do that? Why do you do that? นะครับทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ อ่า ให้เรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ ten second เหมือนเดิมเลยภายใน สิบ วินาทีนะ ไป โอเค โอเค let's move to the next word นะครับเหลือประมาณสองคำนะครับ คำต่อไปคือคำว่า which นะครับ อ่า เมื่อกี้คำที่ ห้า ไปแล้วนะครับ อันนี้คำที่ หก ของเรานะครับ which. Anyone listen and repeat after me. Which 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 นะครับ แปลว่า หรือ which นะครับ แปลว่าอันไหนนะครับ เป็นการถามแบบว่าให้นักเรียนเลือกว่าสิ่งไหน เช่น Which subject do you like? Which subject do you like? Uh, English or math? Math, sorry, sorry, math นะครับ คุณชอบวิชาอะไรกันแน่นะครับ ระหว่างภาษาอังกฤษกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อ่ะนักเรียนจดลงไปเลยนะครับ ไป let's go.
Zidan Habibi.
โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ มา มาดูคำสุดท้ายของเรากันดีกว่า คือคำว่า what นะครับ what คำที่เจ็ดนะครับ what แปลว่าอะไร อันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะนะครับ เป็นการถามว่าอะไร เช่น What is your dad name? พ่อของคุณชื่ออะไรนะครับ What is your dad name? นะครับ What is your dad name? อ่ะ ให้เรียนจดลงไปในคำนี้นะครับ ten second เหมือนเดิมเลย let's go.
มาคราวนี้จะเป็นเรื่องชิ้นงานของนักเรียนแล้วนะครับ งานในวันนี้จะมีเรียนมีงานทุกคาบเลยครูบี คราวนี้นะครับเป็นงานชิ้นที่เจ็ดนะครับ ให้เรียน ทำในหนังสือนะครับทำในหนังสือ ในหน้าที่ ทำใน book นะครับ in your uh, do it into your note uh, into your book นะครับทำในหนังสือ page seven หน้าที่เจ็ดนะครับ ข้อที่ สิบหก ใหญ่นะครับผมว่า fill the gaps with the correct question word, then match the question to the answer นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่าง แล้วจากนั้นนะครับให้เรียนจับคู่นะครับคำถามกับคำตอบมาดูกัน ตรงนี้นะครับ ตรง A B C ถึง H เนี่ยนะครับจะเป็น answer หรือคำถามนะครับไอ้ sorry เป็นคำตอบนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคำถาม ซึ่งมีคำถามที่เป็น ดับเบิลยู เอช question ที่มันหายไป แล้วเราสามารถนำคำศัพท์ที่เรียนในวันนี้ทั้ง เจ็ดคำมาเติมให้ถูกต้อง เดี๋ยวครูทำให้ให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อก่อนนะครับทำลงไปในหนังสือเลยนะ เช่นข้อแรกเนี่ย is he อืม ถ้ามันขึ้นต้นด้วย verb เลย is อย่างเงี้ยนะครับ อุ้ย สักครู่สักครู่หลุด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  สักครู่นะครับ ปั๊บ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  อ่าหลุดได้ไงเนี่ย อ่ามาแล้ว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  คราวนี้นะครับ ถ้าจะเป็นแบบนี้นะ เราก็ใช้คำว่า who ไปเลยนะครับคำว่า who Who is he เขาคือใคร เราก็ตอบว่าถ้าถาม he ก็ต้องตอบ he นะครับ อันนี้เป็น he นะครับ He is my brother ก็จะกลายเป็นข้อ F นี่ครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ การบ้านเรียนง่ายๆ มีหน้าเดียวข้อที่ เจ็ด มีทั้งหมด แปด ข้อนะครับ ให้เรียนทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราเสียเวลากันมา สิบ นาทีกว่าแล้วนะครับ งั้นบ๊ายบายนะครับ เจอกันในคาบหน้า บ๊ายบาย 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 บายบายบาย บ๊ายบาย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 เจอกัน เจอกัน เจอกัน